สวัสดีครับคนดูทุกท่านเลยนะครับกับสวัสดีสมาชิกทั้ง สองแสน คนนะครับวันนี้มีนัดอีกแล้วนะครับก็เป็นนัด รู้สึกว่าพี่เขาจะส่งพระมาให้ดูนะครับจากที่ชุมแพนะครับก็คือมีพระย่อยๆนะครับเป็นพระย่อยพี่เขาส่งมา ให้เราไปเหมาพระย่อยครับก็จำนวนไม่ทราบว่ากี่สิบองค์นะครับแต่พี่เขาตีราคาไว้ประมาณ ห้าหมื่น บาทนะครับแต่ผมก็ดูจากคร่าวๆผมก็เลยตีราคาว่าประมาณสัก สี่หมื่น น่าจะสมเหตุสมผลแล้วก็บวกกับค่านู่นนี่นั่นนะครับเพื่อที่จะไปดูและตรวจสอบนะครับก็พี่เขาก็เลยบอกว่าขอนัดนะครับขอนัดดู นัดเจอนะครับอยู่ที่อำเภอชุมแพนะครับจังหวัดขอนแก่นเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าเราจะได้เช่าหากับพี่เขาหรือเปล่าครับเดี๋ยวผมขออนุญาต เติมน้ำมันแป๊บหนึ่งครับ เอาบูกัส ให้ เออมันมีบูกัสเอาบูกัสให้เขาด้วย เออสะสมแต้มกาแฟฟรีหนึ่งแก้วก็เดี๋ยววันนี้ไปดูกันครับ ขอนแก่นซิตี้ครับจะได้เช่าพระย่อยๆหลวงพ่อคูณสักกี่องค์ครับ ไปชมกันเลย ขออนุญาตไปช้อปปิ้งแป๊บหนึ่งครับเตรียมสัมภาระ เดินทางกว่า หลายร้อยโล เส้นตาลสอง ไม่ได้สปอนเซอร์นะ ซื้อเองล้วนๆ โอเค ใจตัง ครับผมอยู่ตรงธนาคารออมสินนะครับ พี่รู้จักไหม สถานีตำรวจภูธร ชุมแพครับ ครับ โอเคครับ ท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่ เอ่อ อะไรอะชุมแพเออนึกชื่อไม่ออกนะครับตอนนี้พี่เขาให้กลับรถนะครับ พอกลับรถปุ๊บเราก็ไปเจอไฟแดง ตอนนี้ถึงอำเภอชุมแพแล้วแหละ นะครับ ก็บรรยากาศก็รถติดพอสมควรนะครับ ขี่รถไปสักหนึ่งกิโลนะครับ ประมาณหนึ่งกิโลเจอเซเว่นเลี้ยวซ้ายเนาะ โอเค มาไกลนะครับมาไกลพอสมควรน่าจะเป็นจุดเดียวแหละทั้งวันวันนี้ เช่าเสร็จก็น่าจะกลับเลยนะครับ ครับอยู่ปั๊มน้ำมันแล้วครับพี่ โอเคร้านพี่ชื่ออะไรอะครับ อ๋อ อ๋อ โอเคครับ โอเคจอดฝั่งซ้ายได้เลยโอเค นี่ครับร้านพี่เขาอยู่ตรงนี้ครับอ่ะเดี๋ยว เรามาดูกันว่า จะเป็นยังไง นะครับ ไปเดี๋ยวไปดูครับ จอดรถเรียบร้อยไม่น่าจะมีปัญหา ไป โอเคครับตอนนี้เราถึงบ้านพี่เขาแล้วใช้เวลาเดินทางพอสมควรครับแล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตดูพระเลยเนาะ
โอเคครับผมได้
ที่พี่แจ้งไว้ อ๋อเป็นชุดนี้นะครับ
ปกติซื้อบ่อยไหมพระย่อยแบบนี้
โอ้โหพี่เต็มบ้านเลย <laughs> พอซื้อไปแล้วเราก็ไม่ค่อยได้ขายอะครับ
ต้องเล่นหล่อนอกนะ
ใช่ครับ ครับขอบขอบกล้องหน่อย เออเอานี้เออถือไว้
ไม่ไม่ได้ไม่ได้รวมเหรียญนี้นะเหรียญนี้ไม่ได้รวมเหรียญนี้ปั๊มไม่ดี
อ๋อ สามเจ็ด อันนี้พี่คัดไว้ให้แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับตามตามชุดที่
ที่ แล้วกล่องมีไหมครับพี่
ตามชุดที่ที่ให้ดูเลย
อืม
กล่องก็ส่วนใหญ่จะมีกล่องเนาะแต่ว่าก็ไม่น่าจะครบ
ครับผม อ๋อ
ครับผมอันนี้ของนิรันตระ
ไม่ครบไม่เป็นไรครับอันนี้ปีใหม่หรือปีเก่าครับเนี่ย
ที่เก่าฝาดตาลฝาดตาลปีปีอ่าใช่ใช่ครับปีแรก
สามหกครับสามหกสามเจ็ดนะ
จะเป็นนวะสองโค้ด
อ่ะเป็กเดี๋ยวถ่ายให้ พี่เขาดูหน่อยก็ประมาณนี้คุยกับพี่ไว้สี่หมื่นบาทเนาะ
ใช่ครับผม
ครับผม
ตีมานี่เลยเหรอหรือว่ามีมีลายทางมาอยู่
ไม่ครับ มาพี่เลยใช่ครับ
มาก่อนแล้วอ๋อครับ
ผมไปกรุงเทพมากะว่าจะ
เห็นในเฟซอยู่เมื่อวาน
พักผ่อน สักวัน ประมาณนี้นะครับเป็นชุดย่อยๆเลย อ่าเม็ดแตง ไม่มีหลักบ้างเหรอพี่เก็บหลักบ้างไหม
มันโควิดรอบหนึ่งผมก็ออกไปทีนึง
อ๋อ
รอบที่แล้วก็ได้ออกไอ้ สร้างบารมีสี่เจ็ดอ่ะ ห้าสิบเหรียญ
อืม ก็
ห้า
ห้าสิบเหรียญเลยเหรอออกไปเหรียญละเท่าไหร่พี่
ตอนนั้นได้เหรียญละเข้ามาเหมาให้สองพันแปด
โอ้โห
มาตอนนี้แรงขึ้นมาอีกแล้ว
ผมซื้อเก้าสิบเหรียญเหรียญละสี่พันสอง
อืม
ล่าล่าสุดนี่เอง
เจอกันช้าไปหน่อยนะ
อ่าพี่
<laughs>
พี่น่าจะเห็นผมช้าไปหน่อย
ปีก่อนนี้เองที่ขายไป
อ๋อ
ครับ
ประมาณนี้ครับ
ผมหยุดผมหยุดเล่นมาน่าจะสามสี่ปีละสี่
อืม
ครับ
ครับผม
ช่วงที่
แล้วมีหลวงพ่ออะไรอีกไหมครับนอกจาก หลวงพ่อคูณชุดนี้ ผมไม่นับแล้วเนาะก็น่าจะ
ครับผม
ประมาณนี้แหละ
ครับ
ประมาณนี้ครับเดี๋ยวขออนุญาตจ่ายตังค์พี่เขา ขอเป็นเงินสดแล้วกันเนาะพี่เนาะ
ได้ครับได้ครับ
ก็ขออนุญาตเก็บเลย ก็นี่ครับ กล่อง
โอเค
เป็กมีมีถุงใส่ไปไหมอันนี้เอาไว้ให้พี่เขาดีกว่ามั้ง
ไม่ไม่ยกไปเลยก็ได้ครับ
โอเคครับขอบคุณพี่มากครับ
ครับผมครับ ครับผมครับผมครับ
สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆครับพี่ครับ
โอ้ครับผมขอบคุณครับขอบคุณมาก
เรียบร้อยแล้วไปเดินทาง อ่าโอเคครับเพื่อนๆก็จบกับพี่เขาไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นพระย่อยนะครับ คุยกันไว้ สี่หมื่น มาถึงก็ส่องดูแค่องค์สององค์ที่เหลือก็ไม่ดูแล้วล่ะครับ เพราะว่าเป็นพระย่อยกับพระใหม่ซะส่วนเยอะครับนะ ก็ไม่ได้คำนึงถึง เรื่องอ่า ราคาแล้วแหละ เราซื้อเหมาพี่แกได้ก็เอาไปทำกำไรนะครับ แต่พระย่อยเนี่ยกว่าจะทำกำไรได้เนี่ยกว่าจะขายหมดเนี่ยสี่หมื่นก็เหนื่อยเหนื่อยกับหอบเหมือนกันนะครับนะก็ถ้าใครมีก็อย่าลืมถ่ายรูปนะครับ แล้วก็ ส่งมาให้ผมดูแบบนี้ก็ได้นะครับพระย่อยก็รับเหมาเหมือนกันนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ เดี๋ยวผมจะมาทำคอนเทนต์เช่าพระย่อยพระหลักแบบนี้แหละ ให้ เอฟ ซี ได้ดูกันต่อไปครับ ถ้าย่อยๆก็ขอเหมาแบบนี้เลยนะครับ ทีละ สามหมื่น สี่หมื่น อะไรเงี้ยก็ว่ากันไป ถ้าหลักๆก็องค์ละ สองหมื่น สามหมื่น หรือแสนสองแสนอะไรก็ว่ากันไปตามความต้องการของท่านแล้วก็ความพึงพอใจของเราครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นครับ สวัสดีครับ
โอเคครับ ก็สำหรับท่านที่อยากจะส่งรูปพระเข้ามาตรวจสอบกับทางออมวิเชียรบุรีครับ ก็ง่ายๆ อันดับแรกเลยก็เข้าไปในไลน์ครับ เดี๋ยวผมหาไลน์ก่อนนะ นี่ นี่นะ เข้าไปในไลน์ครับ กด เพิ่มเพื่อนครับ ปั๊บ นะครับ แล้วก็กดคำว่าค้นหานะ ปั๊บ แล้วก็ใส่ ไอ ดี เข้าไป ไอ ดี นะ ไม่ใช่หมายเลขโทรศัพท์นะครับ เติม แอดเข้าไปก่อนนะ แล้วก็พิมพ์คำว่า เอ โอ เอ็ม นะ Z นะครับ แล้วก็เก้าสี่ตัว เนี่ยครับ เก้าสี่ตัวครับ พิมพ์คำว่า at เอ โอ เอ็ม Z แล้วก็เลขเก้าสี่ตัวนะครับ แล้วก็กดค้นหา ค้นหาก็คืออ่าเครื่องแว่นขยาย ตัวแว่นขยายมุมซ้ายขวา แล้วก็จะเจอเนี่ยคำว่าออมวิเชียรบุรีครับ อ่า แล้วก็พิมพ์เข้าไป เพิ่มแชทเข้าไปปั๊บ นะครับ แล้วก็ง่ายๆครับ พอเพิ่มแชทเข้าไปเสร็จก็มันก็จะมีข้อความทักทายพี่อ่ะนะครับ พี่ก็ส่งรูปพระครับ อ่า พิมพ์มาอย่างนี้ปุ๊บ อ่า แล้วก็ หารูปพระเลย สมมุตินะ สมมุตินะ หารูปพระปั๊บก็ส่งมาปั๊บ ปั๊บ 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 นี่นะครับ นี่ก็ส่งมาให้ผมตรวจสอบนะครับ ส่งรูปมาให้ผมตรวจสอบอย่างเงี้ยแหละ แล้วก็รอคิวอีกนิดนึงนะครับ รอคิวนิดนึงนะ ถ้าเกิดว่าพระของคุณพี่แท้ แล้วก็ที่มันตรงตามตำราที่เรารับเช่าอะนะ เดี๋ยวเราจะติดต่อกลับทันทีนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ประมาณนี้ไม่ยากนะครับ ส่งรูปมาแล้วก็รอคิวนะครับ แค่นั้นเอง เดี๋ยวเราจะตรวจสอบให้ตามคิวครับ ง่ายๆเลย โอเคนะ โอเค